สวัสดีค่ะ พัสดุมาส่งเหรอคะ ยอดเท่าไหร่คะ อ๋อโอเคค่ะ มาส่งได้เลยค่ะ อุ๊ยกระเป๋าใหม่มาถึงแล้ว อุ๊ยสวยมากนี่แหละพอดีเลยฉันจะพายไปทำงานวันจันทร์ จะเข้ากับชุดใหม่ ซ่อนไว้ก่อนซ่อนไว้ก่อน อุ๊ยพี่มิทินใกล้เลิกงานแล้ว
กลับมาแล้วครับ
วันนี้เงินเดือนออกใช่ไหมเอามาเอามาให้หนูเก็บ
นะ
พี่เอาไว้ใช้ห้าสิบบาท หนูเบื่อนั่งมอไซค์แล้วจะเก็บเงินไว้ดาวน์รถเก่งมาขับ
ห้าสิบบาทจะพอกินอะไรน้อง
เดี๋ยวตอนเช้าหนูจะหุงข้าวกินข้าวที่ห้องนะ ตอนเที่ยงห่อข้าวไปแล้วไปซื้อแกงถุงที่หน้าปากซอย ตอนเย็นเดี๋ยวหนูจะซื้อแกงถุงเข้ามาให้เอง เราต้องช่วยกันประหยัดนะ
ได้ครับ
แต่หนูว่าแค่นี้มันยังไม่พอนะ ค่าแรงของเราสองคนยังไม่ถึงวันละพันเลย ไหนจะค่าเช่าบ้านไหนจะค่ารถ หนูว่าพี่ต้องหางานพิเศษทำแล้วแหละ
งานอะไรแต่ตอนนี้ยังทำงานไม่มีวันหยุดเลย
พี่ก็ไปขับไรเดอร์สิ แฟนเพื่อนหนูเขาไปทำวันหนึ่งได้เป็นพันเลยนะ
เดี๋ยวพี่จะไปสมัครดูนะ
น้ำหอมเอาไปสองกลิ่นเลย อืม ขาดอะไรอีกนะ รองพื้นไดฟูกุ มีกี่ซองเอาหมดเลย วันนี้มีเงิน เอาแบบหลอดด้วยดีกว่า
เอาออเดอร์มาสองครับผม
พี่มิทีน
น้ำเมียว
พี่มาส่งออเดอร์เหรอ
หนูเขาร้านนี้ด้วยเหรอมีแต่ของแพงๆเลยนะ
หนูเห็นพี่ทำงานหนักตากแดดเยอะหนูก็เลยมาซื้อกันแดดให้พี่ เนี่ยกันแดดดีเซ่ไดฟูกุปรับผิวให้กระจ่างใสทาแล้วไม่วอกไม่ลอย
นี่เหรอ
ใช่แต่หนูเลือกแต่แบบซองนะ เราจะได้ประหยัดไง
หนูเป็นผู้หญิงที่พี่จะฝากชีวิตไว้กับหนูนะนะเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะ
จ้าพี่
สองคนนั้นมานี่เลย
อุ๊ยวันนี้เวรคุณมิทีนเหรอ
นั่นน่ะสิตายแล้วทำไงดี
โบน่ะใส่มาสีน้ำเงินนะไม่ใช่สีแดงนะหักสิบคะแนนจิตคิ้วมาตาด้วยตาอะไรรองพื้นหนาขนาดนั้นหักอีกสิบเอามือออกมาดูหน่อยรองเท้าไม่ขัดด้วยมะเมียวหักเจ็ดสิบคะแนนชมพู่หักแปดสิบนะ
ทำไมหนูโดนหักเยอะกว่ามะเหมี่ยวคะครู
มะเมียวไม่ได้ทารองพื้นแต่คุณทารองพื้นเข้าใจไหม
มะเหมี่ยวเธอไม่ได้ทารองพื้นหรอ
ทาสิ
แล้วทำไมเธอไม่โดนหักคะแนนล่ะทำไมฉันโดนคนเดียว
ก็เราใช้ primer มิลเล่ไง ครูถึงดูไม่ออก
primer มิลเล่มันคืออะไรอ่ะ
มันคือ primer เบลอรูขุมขน ทาแล้วผิวเนียน bright เป็นธรรมชาติ ครูถึงมองไม่ออกไง
เอาไปลองใช้ดีกว่าน่าจะได้ไม่ลอย
ต่อไปสิตีลังกาม้วนหน้าม้วนหลังนะ
ค่ะ
ค่ะ
กูจะทำให้เป็นตัวอย่าง
อุ๊ยยากจัง
อุ้ยยากจัง
โอ้ยหนูทำไม่ได้หรอกครูมันยากมาก
ไอ้ชมพู่ไปสิหัวปักลงไปเขาเบาๆนะ เฮ้ย ทำไม่ได้สักท่าเลยไปวิ่งออกสนาม
โอ้ย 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 ชมพู่ทำไมหน้าเธอเป็นแบบนั้นล่ะ
หน้าฉันอยู่ใช่ไหมมันโดนแดดโดนเหงื่อเป็นแบบนี้ทุกทีเลยแต่ทำไมหน้าเธอยังเนียนเป๊ะอยู่เลย
ก็เราใช้ primer มิลเล่ไงช่วยให้เครื่องสำอางติดทนคุมมันไม่หยืออีกด้วย
พรุ่งนี้ใครแต่งตัวผิดระเบียบหักร้อยคะแนนนะ
ค่ะ
ชมพู่เธอไม่มีชุดดีกว่านี้แล้วหรอ
นี่ก็ชุดที่ดีที่สุดของฉันแล้ว
สวัสดีครับเนเนียว
สวัสดีค่ะพี่มิทีน
โอ๊ย
นี่เพื่อนนิวค่ะชื่อชมพู่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมีน้ำอัดลมไหมอากาศร้อนอยากกินน้ำอัดลมอ่ะ
คาเฟ่ไม่มีน้ำอารมณ์หรอกครับ
งั้นเอาน้ำเปล่าก็ได้
น้องเนนิวสวยขึ้นนะครับสวยขึ้นจนพี่ ทักไปจีบเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ขอโทษค่ะพี่ขอโทษค่ะ
มีทิชชู่อยู่ค่ะพี่มิทีนเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ซื้อเพิ่งซื้อมาใหม่มันเปียกแล้วเนี่ย
ผ้าโอ้พี่ไงผ้า ขอโทษค่ะขอโทษหนูเช็ดให้ค่ะเช็ดให้ค่ะพี่
คุณรู้ไหม กางเกงตัวเนี้ยรุ่นอเวนติดเลยเนี่ย
กลิ่นอะไรอ่ะ
อีผ้าอะไรเนี่ย
ผ้าอะไรมาเซ็ตกันเนี่ย เพื่อนคุณทำไมทุ่มซ้ำขนาดนี้
หนูขอโทษแทนเพื่อนหนูด้วยนะคะพี่มิทีน
ในขนาดมันแรกนะเนี่ยถ้าเราคบกันจะขนาดไหนฮะให้เยนนี่เป็นเพื่อนสนิทของคุณ แต่เราไม่ต้องมาคบกันนะ
พี่มิทีน
นิวเราขอโทษ
เธอก็รู้ว่าเราแอบชอบพี่มิทีนมาตั้งแต่มต้น กว่าจะมีโอกาสเนี้ยมันไม่ง่ายเลยนะ ต่อไปอ่ะไม่ต้องมาหาฉันอีกนะ เลิกคบกันไปเลย
นิวเราเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะเธอจะเลิกคบกับเราเพราะผู้ชายคนเดียวเนี่ยหรอ
ฉันไม่ได้เลิกคบกับเธอเพราะผู้ชาย แต่ฉันเลิกคบกับเธอเพราะเธอแต่งตัวเฮ้อะฉันอายคน
ชมพู่ไปกินข้าวลูก ฮะ หนูเป็นอะไรลูก
นิวจะเลิกคบกับหนูเพราะหนูไม่สวยเขาบอกเขาอายที่มีเพื่อนแบบหนู
ไป ไปกับแม่ แม่ค้าคะ ลูกสาวพี่ผิวพรรณไม่สดใสทาแป้งก็ไม่เข้าหน้ามีตัวไหนแนะนำไหมคะ
แบบนี้ต้องบำรุงจากภายในค่ะ
บำรุงจากภายในยังไงคะ
นี่เลยค่ะกูต้าคานะ
กินเหรอคะ
ใช่ค่ะช่วยให้ผิวพรรณสดใสดูเปล่งปลั่งมีออร่าแต่งหน้าง่ายด้วยค่ะ
อ๋อ ต้องกินตัวนี้เสริมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราต้องสวยจากภายในสู่ภายนอก
แม่ค้าคะเอากูต้าคานะสองซองค่ะ
ได้ค่ะสวยขึ้นแทบจำไม่ได้เลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับพี่พร
อ้ายมาแล้วเหรอจ้าสุดหล่อ
วันนี้มีอะไรให้ผมช่วยบ้างครับ
นั่งหล่อๆเป็นกำลังใจให้พี่ก็พอ
กลับมาแล้วจ้ะแม่
เอ้านี่นิว
แม่
นี่น้องโจ๊กเกอร์เพื่อนแม่เองจ้ะ
สวัสดีครับคุณหมอนินิว
สวัสดีค่ะ
เย็นเนี้ยเขาจะมาทานข้าวกับเรา
วันนี้ไม่สะดวกค่ะ นิวเหนื่อยอยากพักผ่อน แม่ก็ปิดร้านได้แล้วมันค่ำแล้ว ส่วนคนอื่นก็กรุณาเชิญกลับไปก่อนนะคะ
นี่นิว น้องโจ๊กเกอร์ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
ฉันได้กลิ่นผู้ชายคนนี้เจ้าเล่ห์ไว้ใจไม่ได้ จะมาหลอกแม่ฉันแน่นอน
เฮ้ย
เป็นยังไงบ้างพี่ได้เงินมันมาไหม
ได้อะไรล่ะ ลูกสาวมันท่าจะหัวแข็ง
เฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงเนี่ยค้างค่าเช่าเขามาตั้งสองเดือนแล้วนะข้าวก็ไม่มีจะกินแล้วเนี่ยถ้าเขาไล่ออกจะไปอยู่ที่ไหนกัน
โอ้ยปวดหัวอย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้ได้ไหม
ถ้ารอพี่อดตายกันพอดีหนูต้องลงมือเองซะละ
จะไปไหน
ก็จะไปหาเหยื่อไงเอาน้ำหอมมาสิ
นี่เหรอวินเซนต์ฮอลิเดย์
ต้องตัวหอมๆเหยื่อจะได้ติดกับ
แล้วทำไมไม่ซื้อกลิ่นฮันกับกลิ่นนอตตี้ที่เคยใช้มาล่ะ
ก็มันขายดีจนหมดนะสิก็เลยเอาเซต Holiday มาใช้เพราะว่ามันมีหลายกลิ่นวันนี้ฉีดกลิ่นลัวดีกว่าหอมเซ็กซี่ ล่อเหยื่อได้แน่นอน มีรถขับใส่นาฬิกาก็หรูรองเท้าก็แพง หน้าตาก็ดูดีมีสกุลเป็นคนรวยแน่นอน โอ๊ย
เอ้าคุณคุณเป็นอะไรไหมครับ
โอ๊ยเจ็บขามากเลยเข่าแตกไหมเนี่ย
เป็นอะไรไหมครับ
เจ็บขาค่ะ
โรคไหวไหมครับ
เจ็บมากเลยค่ะลุกไม่ไหว
มาครับผมช่วยครับ
โอ้ย โอ้ยเข่าถลอกหมดแล้วเนี่ย
ให้ผมไปส่งไหมครับ
เออไม่เป็นไรค่ะ
เอาเบอร์ผมไว้นะเผื่อมีอะไรให้ผมช่วยครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ฉันจะวิ่งห้ารอบไปเลยว้ายตายแล้วฉันลืมว้ายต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 ายลืมไม่ได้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 ว้ายอยู่นี่ไงไม่ได้ลืม น้ำหอมวินกลิ่นนอตตี้ฉีดแล้วจะได้เป็นสาวเซ็กซี่สู้ซ่า หอมนึกว่าเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอะอะ ท่านประธานอย่าบอกนะว่าชุดนี้แต่เมื่อวาน นี่ท่านประธานมาทำอะไรคะออกกำลังกายเหรอคะ อย่าบอกนะว่าท่านประธานไม่ได้อาบน้ำ ได้ล้างหน้าไหมเนี่ยขออนุญาตนะคะ ฮะท่านประธานร้องไห้
ผมโดนแฟนทิ้ง ผมทำแต่งานผมไม่เคยใส่ใจเขาก็ไม่แปลกหรอก ที่เขาจะทิ้งผมไป
ท่านประธานไหวไหมคะ เดี๋ยวจะพาท่านประธานไปคลายเครียดไปลุก จะพาท่านประธานเปิดหูเปิดตาจะได้หายเศร้า
นี่คืออะไรเนี่ย
มันคือตลาดนัดค่ะท่านประธานไปค่ะ ว้ายท่านประธานเสื้อตัวละห้าสิบบาทเอาไหมคะฉันจะซื้อให้
ห้าสิบบาท
ใช่ค่ะมีตัวสวยๆเลือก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 เลยค่ะ
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
มันคือหนังจีค่ะท่านประธานเอาสักเส้นไหมคะอร่อยนะคะขอบคุณนะคะ ท่านประธานเหนื่อยไหมคะไปไปไปนั่งพักก่อนค่ะ
ตลาดแบบนี้ผมไม่เคยมาเลยก็ดีนะ
ฉันบอกแล้วค่ะว่าท่านประธานต้องชอบ
ทั้งออกกำลังกายทั้งตากแดด กินตัวยังหอมอยู่เลยอ่ะ
ฉันมีของดีค่ะฉันจะไปตำแตงแซ่บๆให้กินไปค่ะ ขอประทานโทษนะคะท่านประธานพอดีว่าเลทห้านาทีค่ะขออนุญาตฉีดน้ำหอมแป๊บหนึ่งนะคะตัวไม่หอมไม่มีแรงทำงานนะคะ ท่านประธานฉีดไหมคะตัวจะได้หอม หืมหอมมากเลยพร้อมทำงานค่ะ
สรุปยอดขายน้ำหอมให้ผมดูสิ
น้ำหอมของเรานะคะเปิดตัวมาแล้วสองวันยอดขายหนึ่งแสนขวดค่ะ
อืมดี
มีหุ้นส่วนรายใหญ่นัดทานข้าวท่านประธานสะดวกไหมคะ
สะดวกครับ
งั้นขออนุญาต confirm เลยนะคะท่านประธานคะน้ำหอมกลิ่นฮันของเราเป็นกลิ่นที่หอมมากเลยค่ะลูกค้าทุกคน confirm
เฮ้ย ผมมีนัดแล้วผมไปไม่ได้แล้วนะ
อะไรโอ้ยหัวจะปวด
นิว ผมขอโทษนะที่มาช้า
นิวนั่งรอคุณจนชินแล้วแหละ
งั้นเราสั่งอาหารเลยนะน้องครับ
เอิม
หาเลยครับคนสวย
วันนี้วันอะไรคุณจำได้ไหม
วันอังคารเลยครับ
น้องเช็คบิลค่ะ
ได้ค่ะ
จะไปไหน
คบกันห้าปีคุณไม่เคยจำวันเกิดฉันได้เลย
นี่นิวผมจำไม่ได้เลยผมขอโทษนะ
คุณไม่เคยใส่ใจอะไรเกี่ยวกับนิวเลย เราเลิกกันเถอะ
ที่รักวันนี้ครบรอบแต่งงานไปกินข้าวข้างนอกกันไหม
ออกไปกินข้างนอกก็ต้องปิดร้านเร็วขาดรายได้กันพอดี
แค่วันเดียวเองไม่เป็นไรหรอก
ไม่ไม่ไม่ถ้าอยากกินก็สั่งมากินที่นี่แหละ